สวัสดีครับ ครูนิต้านะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยค่ะว่า AI เนี่ยตกลงแล้วมันช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นจริง ๆ หรือเป็นแค่กระแสที่เข้ามาทำให้เราวุ่นวายกว่าเดิมกันแน่ เราจะมาหาคำตอบที่เอาไปใช้ได้จริงกันค่ะ หลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมคะ คือเราก็พยายามนะ โหลดแอปใหม่ๆ ดูวิดีโอสาธิตเต็มไปหมด แต่ไปๆมาๆกลับรู้สึกว่ามีอะไรให้ต้องจัดการเยอะขึ้น สมองต้องสลับเรื่องไปมาตลอดเวลาเลยค่ะ จนแบบพลังงานหมดไปกับเรื่องจุกจิก ทั้งที่เป้าหมายจริง ๆ ของ AI คือการเข้ามาช่วยเราแท้ๆ เอาละค่ะ ในบทวิเคราะห์นี้ เราจะพักเรื่องโฆษณาใหญ่ๆ โตๆที่บอกว่า AI จะเปลี่ยนโลกในพริบตา เอาไว้ก่อน แล้วมาโฟกัสกันที่ประโยชน์จริง ๆ ที่มันจับต้องได้ว่า เราจะใช้เครื่องมือพวกนี้ให้กลายเป็นเหมือนอาวุธลับในการทำงานของเราได้ยังไงค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจต้นตอจริง ๆ ของปัญหากันก่อนว่าทำไมนะทำไมประสิทธิภาพการทำงานของเราถึงดูเหมือนจะลดลง สวนทางกับคำสัญญาของ AI ที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวัน จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือปัญหาจริง ๆ ที่ทำให้เราทำงานช้าลงเนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าเครื่องมือ AI ไม่ดีพอหรอกค่ะ แต่ตัวการสำคัญเลยก็คือภาวะสมองล้าที่มันเกิดจากการที่เราต้องสลับแอป สลับหน้าจอไปมาทั้งวัน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความคิดในหัวของเราเองนี่แหละ ที่มันยังกระจัดกระจายไม่ชัดเจน นี่แหละค่ะตัวดูดพลังงานความคิดของเราไปจนหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับหัวใจสำคัญเลยก็คือ AI ต้องเข้ามาช่วยลดภาระทางความคิดของเราให้ได้ครับ ไม่ใช่เข้ามาเพิ่มแดชบอร์ดใหม่ๆ หรือเพิ่มแอปอีกตัวให้เราต้องคอยจัดการ มันต้องเป็นเครื่องมือที่ช่วยกรองเสียงรบกวนออกไป เพื่อให้เราได้ใช้พลังสมองกับงานที่มันสำคัญจริงๆฮะ โอเคค่ะ แล้วเราจะใช้ AI ให้เป็นผู้ช่วยที่ทรงพลังในการจัดระเบียบความคิดของเราได้ยังไง มาดูมุมมองที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปตลอดกาลกันเลยค่ะ ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะ แทนที่เราจะมองว่า AI เป็นแค่โปรแกรมเฉยๆ ลองมองมันเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิด หรือสมองที่สองของเราที่เปิดรอเราอยู่เสมอเลยค่ะ มันคือผู้ช่วยที่พร้อมจะรับเอาความคิดที่มันพันกันยุ่งเหยิงในหัวของเราเนี่ยไปจัดเรียงให้เป็นระเบียบแล้วก็ชัดเจนขึ้นมาทันที นี่คือตัวอย่างที่ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า เราต้องเตรียม present เรื่องยาก ๆ สักเรื่องหนึ่ง แทนที่เราจะนั่งจ้องหน้ากระดาษเปล่า แล้วก็คิดไม่ออก เราแค่โยนความคิดดิบ ๆ ของเราเข้าไป แล้วใช้คำสั่งง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ AI ก็จะสร้างโครงร่างแรกให้เราได้ในทันที แค่นี้ก็ประหยัดพลังงานสมองไปได้มหาศาลแล้วค่ะ และนี่ก็คือวงจรการทำงานร่วมกับ AI ที่มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ คือเราเป็นคนเริ่มจุดประกายความคิดก่อน ให้ AI ช่วยกลั่นกรอง แล้วก็จัดโครงสร้างความคิดเหล่านั้น แล้วเราค่อยเข้ามาปรับแต่งในขั้นสุดท้าย ด้วยมุมมองแล้วก็สไตล์ที่เป็นของเราเอง มันคือการทำงานร่วมกันค่ะ ไม่ใช่การสั่งงานทางเดียว จุดเปลี่ยนทางความคิดที่อยากให้จำไว้ให้ดีเลยนะครับ ก็คือ AI ไม่ได้เข้ามาเพื่อคิดแทนเรา แต่มันเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการจัดระเบียบความคิดของเราให้เฉียบคม แล้วก็เป็นระบบมากขึ้นต่างหากค่ะ เอาละค่ะ นอกจากเรื่องการจัดระเบียบความคิดแล้ว รู้ไหมคะว่า AI ยังเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวชั้นยอดในงานเฉพาะทางอย่างการเขียนโค้ด หรือการวางแผนโครงการต่างๆ ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่กำลังเจอบั๊กที่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที AI ก็สามารถช่วยชี้จุดที่น่าสงสัยได้ในไม่กี่วินาที หรือถ้าเราต้องวางแผนการตลาดสำหรับสินค้าใหม่ มันก็สามารถช่วยร่างแผนเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละกลยุทธ์ให้เราได้ทันทีเลยค่ะทำให้เรามีจุดเริ่มต้นที่แข็งแรงมากๆ ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ภาพนี้คือบอกทุกอย่างเลยจริง ๆ ค่ะ AI สามารถเปลี่ยนความยุ่งเหยิง ความรู้สึกท่วมท้นในตอนเริ่มต้น ให้กลายเป็นแผนงานที่มีขั้นตอนชัดเจนและเป็นระบบ มันคือการเปลี่ยนจากความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย จะเริ่มยังไงดี ไปสู่ความรู้สึกว่า โอเค ไปต่อได้แล้ว และสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือเรายังคงเป็นคนกุมบังเหียนอยู่ค่ะ เราคือนักวางกลยุทธ์ที่มองภาพใหญ่ และเป็นคนตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ ส่วน AI คือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นเอง แน่นอนค่ะว่าทุกอย่างมี 2 ด้านเสมอ ก็เหมือนกับเครื่องมือทุกชนิดนั่นแหละค่ะ มันก็มีกับดักบางอย่างที่เราต้องรู้ให้ทัน เพื่อไม่ให้มันกลายมาเป็นตัวขโมยเวลา และความตั้งใจของเราไปเสียเอง นี่คือหลุมพรางที่เราต้องหลีกเลี่ยง เด็ดขาดเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการติดอยู่ในลูปของการแก้คำสั่ง ซ้ำไปซ้ำมา 2 คือการวิ่งไล่ตามลองใช้เครื่องมือใหม่ๆ ทุกตัวที่ออกมา จนไม่ได้ใช้ตัวไหนให้เชี่ยวชาญสักตัว หรือที่อันตรายที่สุดเลยก็คือ การรอให้ AI คิดทุกอย่างแทนเรา จนเรากลายเป็นแค่คนนั่งรอรับคำตอบ เท่านั้นเองค่ะ คำพูดนี้คมคายมากเลยนะคะ คือ AI เนี่ยจะทรงพลังที่สุดก็ต่อเมื่อเราใช้มันร่วมกับระเบียบวินัย และก็เป้าหมายที่ชัดเจนของเราครับ ไม่ใช่ใช้เพื่อทดแทนสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่มีวินัย AI ก็จะยิ่งขยายความวุ่นวายของเราให้มากขึ้นไปอีกครับ และมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ ครูนิต้ามีเคล็ดลับเด็ดเป็นกฎง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก ที่จะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ในทันทีเลยค่ะ ว่าจะใช้ AI กับงานชิ้นไหนดี เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด คำถามที่เชื่อว่าหลายคนถามตัวเองบ่อยๆ เลยก็คือ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ จุดไหนคือจุดที่คุ้มค่าที่เราจะใช้ AI เข้ามาช่วยดี หรือว่างานชิ้นนี้เราควรลงมือทำเองดีกว่า และนี่คือคำตอบค่ะ ง่ายนิดเดียวเลย เรียกว่ากฎ 10 นาทีค่ะ ถ้าเราประเมินคร่าวๆ แล้วว่าการใช้ AI กับงานชิ้นนั้นๆ เนี่ย ไม่น่าจะช่วยให้งานเสร็จเร็วขึ้นอย่างน้อย 10 นาที ก็ให้ลงมือทำงานนั้นด้วยตัวเองดีกว่า อย่าไปเสียเวลาคิดคำสั่งหรือเปิดโปรแกรมเลยค่ะ กฎนี้มันดีตรงที่ว่ามันช่วยตัดความลังเลทิ้งไปเลยค่ะทำให้เราเลิกเสียเวลาไปกับการทดลองใช้เครื่องมือใหม่ๆ หรือนั่งคิดคำสั่งที่มันต้องสมบูรณ์แบบ แล้วหันมามุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ซึ่งต้องคือเวลาที่ประหยัดได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดของการใช้ AI มันไม่ใช่แค่การทำงานให้ได้ปริมาณเยอะขึ้นนะคะ แต่มันคือการเพิ่มคุณภาพของเวลาทำงานของเราต่างหาก คือการลดภาระทางสมอง ช่วยให้เราคิดได้คมชัดเร็วขึ้น แล้วก็ลดการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ไม่จำเป็นออกไปค่ะ และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริงครับ คือการได้เวลาและพลังสมองอันมีค่าของเรากลับคืนมา เพื่อไปใช้กับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การตัดสินใจที่ซับซ้อน หรือแม้กระทั่งแค่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ นั่นคือความสำเร็จสูงสุดของการใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดค่ะ